สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาเจอกับเราอีกแล้วนะคะ วารี PearKaPutt Channel นะคะ วันนี้เราจะมาคุยต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ เพื่อนๆว่าการที่เรากินคีโตน่ะมันมีอาหารอะไรบ้างที่เราควรจะกินหรือว่าไม่ควรกินนะคะ เพราะว่าคราวที่แล้วเราก็คุยกับเพื่อนๆไปแล้วว่า ก่อนที่เราจะเริ่มคีโตเราควรที่จะรู้ค่า BMR แล้วก็ค่า TDEE ของเรานะคะว่า เราจะต้องมา find out เราจะต้องมารู้ก่อนว่าในแต่ละวันเราควรจะกินอาหารกี่แคลอรี่นะคะ เราจะมาเท้าความกันนิดนึงนะคะเพื่อนๆสำหรับคลิปที่แล้วนะคะว่าการกินคีโตคืออะไร การกินคีโตคือการที่เราปรับเปลี่ยนวิธีการกินอาหารนะคะ ก็คือการที่เรางดแป้งไม่กินแป้ง แล้วก็ไม่กินน้ำตาล หลีกเลี่ยงผงชูรสแล้วก็ไม่ดื่มนมนะคะเพื่อนๆเพราะว่าในนมนะมีแลคโตสนะคะ ถึงมันจะเป็นโปรตีนแต่ว่ามันก็มีน้ำตาลอยู่ในนมนะคะ ก็นั่นแหละค่ะคือการปรับเปลี่ยนสัดส่วนการกินอาหาร กินอาหารที่มีไขมันในปริมาณที่สูงขึ้นนะคะ ก็คือประมาณ 70-75% ปริมาณของโปรตีนประมาณ 20-25% แล้วก็ปริมาณของคาร์บที่ได้มาจากผักผลไม้นะคะ ประมาณ 5-10% แล้วตอนนี้นะคะเพื่อนๆเราก็ควรที่จะรู้แล้วว่าในแต่ละวันเราควรจะกินอาหารในปริมาณเท่าไหร่ต่อวันนะคะ ก็คืออย่างสมมติว่าค่า TDDD no ค่า TDEE ของเพื่อนๆนะคะ อยู่ที่ประมาณ 1,500 แล้วก็ค่า BMR อยู่ที่ 1,200 ทีนี้ปริมาณอาหารที่เราจะกินนะคะ ก็คือต่ำกว่า 1,500 แคลอรี่ แต่ต้องมากกว่า 1,200 แคลอรี่นะการกินคีโตนะคะ คือการปรับเปลี่ยนวิธีการกินไม่ได้หมายความว่าเป็นการอดอาหารนะคะเพื่อนๆ คือที่เราไปอ่านหนังสือมานะคะ เหมือนกับว่าถ้าเราอดอาหารนะร่างกายจะรู้ว่าโอ้มัน emergency แล้วเขาจะต้อง save พลังงานทุกอย่างเพื่อให้เรามีชีวิตที่อยู่ได้นานขึ้นนะคะ ในกรณีที่ร่างกายเกิดการฉุกเฉิน แต่เราไม่ได้ฉุกเฉินนะคะ พอเพื่อนๆมาเริ่มกินอาหารอีก มันก็จะทำให้เกิดปฏิกิริยาโยโย่อย่างที่เหมือนกับว่าหลายๆคนเป็นกันนะคะ อันนี้คือสิ่งที่เราได้ไปอ่านหรือว่าไปศึกษามานะคะ คือซึ่งจะจริงหรือไม่จริงนะเราไม่แน่ใจ แต่ว่าคือ เขาก็น่าจะจริงมั้ง เพราะว่ามันเป็นเว็บไซต์ของแบบเหมือนกับว่าผู้รู้ต่างๆอะไรประมาณนี้นะคะ โอเค เราจบไปตรงนั้นมันจะเข้าวิชาการมากเกินไป ซึ่งเราไม่ใช่ผู้รู้จริงๆนะคะ ทีนี้เราจะมาเข้าโหมดประสบการณ์ของเรานะคะว่าพอเราไม่กินข้าวไม่กินขนมปัง เราเป็นคนที่ชอบกินขนมปังมาก พอเราไม่กินข้าวไม่กินขนมปังแล้วเรากินอะไรทดแทนนะคะเพื่อนๆ ตอนแรกๆเราก็ยังไม่เข้าใจว่าโอ้ยเราก็กินหมูทุกวันเลย กินหมูสามชั้น หมูกรอบ พวกมันหมูเจียวอะไรประมาณนี้เราชอบมากเลย เราก็เลยคิดว่าโอ้ยคีโตนี้แหละ perfect fit สำหรับฉันแหละ เพราะว่าได้กินแต่สิ่งที่ตัวเองชอบ แต่มันไม่ใช่นะคะเพื่อนๆ เราจะต้องมา manage อีกว่าไขมันที่เรากินน่ะมันจะต้องเป็นไขมันที่หลากหลายนะคะ อย่างที่เราได้บอกไปแล้วว่าไขมันมันมี3หมวดหมู่ ยกตัวอย่างว่าอย่างตอนเช้าน่ะเรากินคะน้าหมูกรอบละ ตอนบ่ายเราจะมากินคะน้าหมูกรอบอีกมันก็ไม่ใช่แล้วเพื่อนๆเราก็ควรที่จะเหมือนกับว่า ตอนเช้ากินคะน้าหมูกรอบ ตอนบ่ายเราก็ควรจะกินเหมือนว่าไข่ต้ม หรือคือเราน่ะกินอาหารแค่2มื้อ เพราะว่าเราน่ะทำ IF คู่กันไปด้วยนะคะ คือวันแค่2วันหนึ่งกินแค่2มื้อ คือ 16:8 คือเราจะเริ่มกินมื้อแรกตอน 11 โมงนะคะ แล้วก็มื้อสุดท้ายตอน คือมันควรจะเป็นก่อน1ทุ่ม แต่ว่าเราทำงานร้านอาหาร คือช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่ร้านจะเริ่ม busy เราไม่สามารถที่จะกินอาหารช่วงที่ ก่อน คือหมายความว่าก่อน1ทุ่มได้ เราก็จะมากินตอน4โมงครึ่ง5โมง คือเราพยายามที่จะกินให้ late เพราะว่าเพื่ออีกวันหนึ่งเราจะได้ไม่หิวมากจนเกินไปนะคะเพื่อนๆ แต่ปกติทุกวันเราจะกินตอน 11 โมง แล้วอีกทีหนึ่งก็จะมากินตอนประมาณ5โมงเย็นนะคะเพื่อนๆ อย่างตอนเช้ากินคะน้าหมูกรอบแล้ว ตอนเย็นเราจะไม่กินแล้วนะคะน้าหมูกรอบ เราจะไปกินอย่างอื่นแทน ตัวเราเองเราก็ไม่กินปลาด้วยนะคะเพื่อนๆ มันก็เลยเหมือนกับว่า จะกินอะไรดีวะอะไรประมาณนี้ ก็คือเช้ากินหมูเย็นกินไข่ หรือไม่ก็เช้ากินหมูแต่หมูน่ะเอามาผัดด้วยน้ำมันอะโวคาโดหรือน้ำมันมะกอกอะไรประมาณนี้ คือเราพยายามที่จะหาโอกาสในการที่จะผสมผสานไขมันหลายๆชนิดลงไปในอาหาร1จาน เราก็จะมาแยกหมวดหมู่ของเราเองนะคะว่าอะไรที่เราจะมาใช้กินแทนข้าว ก็คือเราก็ไปหาพวกเส้นบุก เส้นบะหมี่โอ๊ตอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ตัวเราเองนะเราทำขนมปังคีโตกินเองนะคะ เพราะว่าเราเป็นคนชอบกินขนมปัง ก็คือเวลาอย่างสมมติถ้าเราทำแกงเขียวหวานเนี่ย เราก็เอาขนมปังไปจิ้มซอส แล้วก็เอามากินแทนข้าวนะคะเพื่อนๆ แล้วอีกอย่างก็คือข้าวดอกกะหล่ำก็คือกะหล่ำดอกสีขาวนะคะ เราก็จะเอามาปั่นเป็นเม็ดเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็เอามาทำเป็นพวกข้าวผัดได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่า เราก็ไม่ค่อยชอบกลิ่นมันเนาะ ใหม่ๆเราก็ทำกินบ่อยนะคะ พอเริ่มมีวิชาแก่กล้าอย่างเงี้ย เราก็ทำอย่างอื่นกิน เราไม่ค่อยกินแล้วข้าวผัดดอกกะหล่ำนะคะ <laughs> เพราะว่ากลิ่นมันแรงนะคะเพื่อนๆ ส่วน พวก เนื้อทั้งหลาย พวกโปรตีนทั้งหลายนะคะเพื่อนๆ เรากินเนื้อติดมัน ไม่ใช่ว่ากินมันติดเนื้อนะคะ เพราะว่าไขมันจากสัตว์น่ะมันเป็นไขมันอิ่มตัวนะคะเพื่อนๆ คือมันจะออกไปทาง คือเหมือนว่าถ้ากินเยอะเกินไปมันก็จะกลายเป็นไขมันเลวนะคะ ไม่ใช่เป็นไขมันดี ไขมันดีก็จะเป็นพวกอะโวคาโด นมอัลมอนด์ เป็นปลาแซลมอน ปลาสวาย ปลาสลิด ปลาดุกอะไรประมาณนี้ แต่เราเป็นคนไม่กินปลาไงเพื่อนๆ มันช้อยมันก็เลยน้อยลงมา แล้วก็มีเนย มีชีสอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เหมือนกับว่าเราก็ต้องพยายาม คือพอผ่านเดือนแรกไปอย่างเงี้ย เพื่อนๆก็จะมีความสามารถในการทำอาหารได้มากขึ้นเลยค่ะ เพราะว่า คีโตนะไม่สามารถที่จะแบบไปกินอาหารเหมือนกับคนอื่นได้ คนอื่นเขากินอะไรเราก็ทำคล้ายๆแบบนั้นแหละเพียงแค่ว่าเราปรับเปลี่ยนเครื่องปรุงให้มันเป็นแบบของเรานะ พวกในหมวดเนื้อสัตว์เราจะกินอะไรได้บ้าง มันก็กินได้เนื้อวัว เนื้อหมู เนื้อไก่ ไข่ เครื่องในอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือเหมือนว่าพวกเครื่องในหมูหรือไก่เนี่ยเบคอนอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็เหมือนกับว่าเฉลี่ยเฉลี่ยไปอย่าไปกินหมูก็หมูวันหนึ่ง2มื้อ3มื้ออะไรอย่างเงี้ยวันนี้กินหมูพรุ่งนี้กินไก่ตอนเย็นกินไข่วันต่อไปกินเครื่องในอะไรประมาณนี้ค่ะเพื่อให้ร่างกายเราได้รับไขมันที่มันหลากหลายนะคะ ส่วนเวลาเพื่อนๆคลุกอาหารที่เป็นหมูอย่างเวลาเราทำ กะเพราหมูสับอย่างเงี้ยเราใช้หมูสับแล้วใช่ไหมเราก็จะใช้น้ำมันอะโวคาโดมาคลุก มาเป็นตัวที่แบบเริ่มคลุกแทนที่จะใช้ทั้งน้ำมันหมูแล้วก็ใช้หมูสับอะไรประมาณนี้นะคะเพื่อนๆเราก็สตาร์ทด้วยน้ำมันอะโวคาโดแล้วก็ใส่หมูแล้วก็ใส่ซอสคือซอสปรุงรส คีโตซึ่งเราก็ทำเองเหมือนกันเมื่อก่อนตอนใหม่ๆเราก็จะ ใส่ cyclamen แล้วก็มาใส่ monk fruit แล้วก็มาใส่เกลืออะไรอย่างเงี้ยคือแบบตอนคลุกเรารู้สึกว่า มันคลุกยากไอ้มันปรุงยากอะรสชาติมันโดเดโดเดเราก็เลยเหมือนกับว่าอย่างคนไทยเราน่ะติดน้ำมันหอยใช่ไหมเพื่อนๆเราก็เลยคิดว่าทำน้ำมันหอยขึ้นมาใช้เองโดยใช้เครื่องปรุงคีโตอะไรทั้งหลายเวลาเรามาทำกับข้าวทำผัดกะเพราผัดบรอกโคลีหรือผัดผักสารพัดอย่างเนี่ยใช้ซอสเดียวจบเลยนั่นแหละค่ะเดี๋ยววันหลังเราจะทำคลิปเวลาที่เราทำน้ำมัน ส่วนตัวเราเองเราเรียกว่าน้ำมันเห็ดหอมซอสเห็ดหอมเพราะว่าเราไม่ได้ใช้น้ำมันหอยนะคะคือเราไม่ได้ใส่หอยเราใส่เห็ดหอมเราก็เลยเรียกซอสเห็ดหอมนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวมีโอกาสแล้วเราจะทำคลิปมาแชร์นะคะส่วนต่อไปก็เป็นพวกในหมวดปลาเราเป็นคนไม่กินปลาแต่ว่าเราไปค้นหามาเผื่อเพื่อนๆนะคะก็คือเหมือนกับว่าปลาแซลมอนปลาสวายปลาสลิด คือ แล้วก็ปลาดุกคือปลาที่มีกรดไขมันอะไรพวกนี้นะคะก็ดีสำหรับชาวคีโตด้วยเหมือนกันค่ะเพื่อนๆเสร็จปุ๊บก็จะไปเข้าหมวดพวก น้ำมันที่เวลาเรามาใช้ทำอาหารใช่ไหมคะหลักๆเลยก็น้ำมันหมูนั่นแหละค่ะเพื่อนๆน้ำมันหมูน้ำมันมะพร้าว น้ำมันมะกอกน้ำมันอะโวคาโดแล้วก็มาดูพวก เนยบ้าง เนยนะคะนี่สำคัญเลยเนยคือเนยควรจะใช้เนยแท้ที่ได้มาจากวัวที่เลี้ยงด้วยหญ้านะคะคือหมายความว่าเราพยายามหลีกเลี่ยงวัวที่เลี้ยงด้วยอาหารเม็ดนะเขาก็จะบอกไว้เลยว่า butter with grass feed cows อะไรประมาณอย่างนี้นะคะเพื่อนๆอันนั้นน่ะมันจะเป็น เนยที่ได้จากวัวเลี้ยงด้วยหญ้าที่มาจากธรรมชาตินะคะ ไม่ใช่เลี้ยงด้วยพวกฟาร์มที่เลี้ยงอาหารสัตว์ที่เป็นเม็ดๆอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆ ถ้าเราหาได้เราก็ควรที่จะใช้เนยที่มาจาก grass feed cows นะคะ แล้วก็พวกชีสต่างๆ ชีสก็คือจะเป็นพวกชีสก้อนใหญ่ๆ หรือว่าชีสที่แบบเราต้องเอามาขูดเองไอ้อย่างนั้นน่าจะปลอดภัยมากนะคะเพื่อนๆ ส่วนชีสที่เขาขูดมาให้เราแล้วน่ะ เพื่อนๆจะต้องไปอ่านด้วยว่า ingredients ส่วนประกอบมันมีอะไรบ้างนะคะ มันก็มีหลายยี่ห้อที่เอาชีสเป็นก้อนมาขูด แล้วก็มาแพ็คขายอย่างเงี้ยเลย แต่ว่าบางยี่ห้อน่ะ คือชีสที่เขาเอามาขูดน่ะเขาไปเหมือนกับว่าไปปรุงไปผ่านการปรุงแล้ว มันก็จะมีพวกแป้งสำปะหลัง แป้งมัน คือแป้งมันสำปะหลัง แล้วก็มีพวกแป้งข้าวโพดอะไรเงี้ยผสมอยู่ด้วยนะคะ เพื่อนๆ ถ้าไปซื้อชีสที่มันขูดแล้วเนี่ย เราจะต้องอ่านก่อนความปลอดภัยอ่านด้านหลังนะคะว่าส่วนประกอบมันมีอะไรบ้างนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มาถึงพวกธัญพืชบ้าง เราจะมี snack ระหว่างมื้อ คือหมายว่าเราทำ IF คือกินมื้อแรกตอน 11 โมงใช่ไหมคะ ประมาณบ่าย2ครึ่งถึงบ่าย3เราก็จะกิน snack 1มื้อ ก็คือกินอาหารว่าง 1 มื้อ ก่อนที่จะไปถึงมื้อเย็นนะคะ snack ของเราส่วนมากก็จะเป็นพวกถั่วอัลมอนด์ถั่ว Brazil nut วอลนัทอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีอะไรอีกอะบางทีเราก็เอาเป็นเมล็ดเจียนะคะ เมล็ดเจียไปแช่กับไปชงไว้กับนมอัลมอนด์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือนมอัลมอนด์เราจะดื่มวันละ2แก้ว ก็คือ 1 แก้วเนี่ยเอาไว้ผสมกับกาแฟนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าอะไร เพราะว่านมอัลมอนด์เนี่ยมันมีไขมันอิ่มตัวน้อย แล้วก็มีไขมันไม่อิ่มตัวอีก2ที่ตัวที่เหลือนะคือมีไขมันดีน่ะเปอร์เซ็นต์มากกว่าไขมันอิ่มตัว เราก็เลยเลือกที่จะเหมือนกับว่า ในเมื่อเราไม่สามารถที่จะกินเราไม่กินปลา เราก็เพราะว่าอันนี้มันมี poly mono saturated fat เยอะนะคะเพื่อนๆ เราก็เลยเลือกที่จะดื่มนมอัลมอนด์วันหนึ่ง2 cup 2 cup ก็คือ1 cup เอาไว้ชงกับกาแฟ แล้วอีก1 cup ก็เอามาทำเป็นเหมือนกับพวกเมล็ดเจียเป็นพุดดิ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กินในช่วงที่เป็น snack นะคะแล้วก็พวกเมล็ดฟักทอง แล้วก็งาก็กินได้นะคะเพื่อนๆ แต่ว่าไอ้พวกนี้เราจะต้องดูด้วยนะคะว่า carb มันเท่าไหร่ เราจะกินเกินหรือเปล่าวันหนึ่ง ตัวเราเองเรากินนับเม็ดกินเลยถ้าวันไหนเอาแมคคาเดเมียแมคคาเดเมียเรานะ10 เม็ดเรานี่จะกินแบบคือกินเยอะกินเกินเพื่อนๆอย่าเอาเป็นตัวอย่างคือแบบกินแล้วมันเพลินแต่จากเมื่อก่อนที่แบบกินทีนี่เป็นถ้วยๆอ่ะคือเดี๋ยวนี้นับเม็ดว่าโอเคแมคคาเดเมีย10 เม็ดอัลมอนด์10 เม็ดจบ แค่นั้นอะไรประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ แต่เราต้อง rotate กันไป คือหมายว่าสลับสลับกันไปว่าเราก็ไม่ได้มากินอัลมอนด์ทุกวัน คือบางวันเราก็กินเมล็ดฟักทองบ้างอะไรประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ คราวนี้มาถึงส่วนสำคัญก็คือผัก ผักใบเขียว ผักใบเขียวนะคะเพื่อนๆจะเป็นพวกผักสลัด ผักกาดแก้ว ผักคะน้าบรอกโคลีอะไรพวกนี้นะคะ เราจะต้องกินผักให้ได้ประมาณ 400ถึง500 กรัมนะคะเพื่อนๆ เราจะต้องกินให้ได้ประมาณนั้นเลย เยอะนะ ไม่ใช่น้อยๆแล้วเราเป็นคนที่ไม่ค่อยได้กินผัก คือแบบหาโอกาสกินผักไม่ค่อยได้อย่างเงี้ย เราก็เลยใช้วิธีเอาผักไปปั่นเลย เอาผักไปปั่นกับน้ำกับนมหรือกับอะไรแล้วแต่เพื่อนๆที่จะไปแบบสรรหาวิธี create รสชาติขึ้นมากันเองนะคะ คือเราใช้วิธีเอาผักไปปั่น แล้วก็ดื่มเลย มันง่ายกว่าที่เราจะต้องมากิน ถ้าเราเอาผัก 400 กรัมก็คือ 4 ขีดเลยนะ เพื่อนๆจะกินผักเขียวๆเลยประมาณครึ่งกิโลกรัมต่อวันน่ะ คือบางคนอาจจะกินได้แต่เรากินไม่ได้นะคะเพื่อนๆ เราก็เลยนั่นแหละหาวิธีกินก็คือเอาไปปั่น ยกเว้นบางวันสมมุติว่าเรากินไก่ทอดหรืออะไรอย่างเงี้ย โอ้อันนั้นน่ะมันกินแอมกับผักมันก็เข้ากันดี คือมันแล้วแต่นะคะว่าเพื่อนๆจะปรับปรุงเมนูของเราในแต่ละวันเป็นแบบไหนนะคะ นั่นแหละค่ะ ส่วนผักนะ ที่มันเป็นผักที่ขึ้นใต้ดินเนี่ยกินไม่ได้ ไม่ควรกิน เพราะว่ามันเป็นผักที่มี carb เยอะเยอะมากนะคะเพื่อนๆ คือซึ่งไม่ควรที่จะกินนะคะ เพราะว่าอย่าลืมว่าถ้าเรากิน carb เกินเยอะๆ มันก็จะไปกลายเป็นน้ำตาลนะคะเพื่อนๆ แทนที่น้ำหนักจะลดมันก็ไม่ลดไง มันก็ทรงๆเพิ่มๆทรงๆเพิ่มๆ คือเราก็ต้องการให้มันลดใช่ไหมคะเพื่อนๆ คือผักที่กินแล้วดีก็จะมีพวกเห็ดมะเขือยาวนะคะกะหล่ำดอกบรอกโคลีแตงกวา ผักกาดแก้ว พวกผักสลัดอะไรพวกนี้นะคะ ที่เขียวๆอะไรทั้งหลาย kale นั่นแหละค่ะ เราก็จะได้ไฟเบอร์แล้วก็วิตามินด้วยนะคะเพื่อนๆ คราวนี้ก็มาถึงพวกเครื่องดื่มกันบ้าง เครื่องดื่มมันก็คือนมอัลมอนด์นั่นแหละที่พูดไปแล้วนะคะ ก็จะเป็น original non sweet นะคะเพื่อนๆ sweet มี flavor ถ้าพวกที่มี flavor อย่างพวกวานิลาอะไรเงี้ยส่วนมากมันจะมีน้ำตาลผสม เราจะต้องอ่านนะที่แน่ๆคือ original non sweet unsweet อะไรพวกนี้นะคะ ปลอดภัยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ดีด้วยนะนมอัลมอนด์ที่อเมริกาไม่มีนะคะ นมพิสตาชิโอ มันก็เลยดื่มได้อยู่อย่างเดียวเนี่ยค่ะ คือนมอัลมอนด์นะคะ ส่วนเครื่องดื่มชนิดอื่นๆ ก็จะมีพวกกาแฟ กาแฟจะเป็นร้อนเย็นอย่างเงี้ยไม่ต้องใส่น้ำตาล แต่ถ้าเพื่อนๆจะใส่น้ำตาลก็คือต้องใส่พวกสารให้ความหวานแทนน้ำตาลนะคะ แล้วก็เหมือนอย่างเขาเรียกว่าอะไรอะ bulletproof coffee bulletproof coffee ก็จะเป็นพวกกาแฟ ที่ผสมด้วยเนย ผสมด้วยน้ำมันอะโวคาโด หรือน้ำมันมะกอก หรือว่า MCT oil นะคะ เอาไว้กินตอนเช้าแบบ boost ไขมันให้กับตัวเองแบบสร้างความสดชื่นให้กับตัวเองอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าเราเนะไม่ค่อยบ่อยหรอก คือส่วนมากเราจะเป็นกาแฟใส่เนยนะคะ เราจะไม่ค่อยใส่กะทิ เพราะว่ากะทิน่ะมันเป็นไขมันชนิดอิ่มตัว ซึ่งเราน่ะกินหมูกินไก่เป็นประจำอยู่แล้ว แล้วเราพยายามที่จะหลีกเลี่ยงว่าถ้าเราเพราะว่ามันเป็นไขมันอิ่มตัวชนิดเดียวกันไงเพื่อนๆ เราถึงบอกว่าเราจะต้อง manage นะว่าวันนี้กินหมูแล้วกินไก่แล้วกินกะทิอีก มีแต่ไขมันอิ่มตัวทั้งนั้นเลย เราจะต้องหาโอกาสในการกินไขมันชนิดอื่น ไขมันดีชนิดอื่นนะคะเพื่อนๆ โอเค แล้วก็จะมีพวกโซดาจืด โซดาที่ไม่ใช่โค้กไม่ใช่อะไร มันจะมีโซดาเปล่าๆที่เอาเขาที่เมืองไทยเข้าไปผสมเหล้าใช่ไหมคะ ที่นี่ก็จะมีพวกโซดาที่เป็นรสส้ม รสพีชรสมะนาว รสอะไรอย่างเงี้ย คือหมายว่าแต่ make sure ว่ามันจะต้องไม่มีน้ำตาลนะคะ แล้วก็มีแคลต่ำมากๆ หรือไม่มีเลย คือไม่มีแคลอรี่เลย เราก็เอามาผสมกับ Apple Cider Vinegar นะคะ เพราะว่าเราจะต้องดื่มมันนั้นเป็นประจำทุกวันนะคะ คือเมื่อก่อนเราผสมน้ำธรรมดาแล้วมันก็ดื่มยากอะ่ะ มันก็เลยต้องหาวิธีนะพี่สาวเราที่อยู่เมืองไทยนะเขาก็แนะนำมา เฮ้ยผสมโซดาสิ แล้วก็บีบมะนาวก็เลยเฮ้ยที่นี่มันมีโซดาที่มันเป็นกลิ่นมะนาวอยู่แล้ว เราก็เลยไปเอาโซดาที่เป็นกลิ่นมะนาวมาผสม โอ้ง่ายเลยค่ะเพื่อนๆทุกวันนี้ชีวิตสบายมากในการดื่ม ACV นะคะเพื่อนๆ แล้วก็พวกน้ำเปล่ากะทินะคะกะทิอย่างที่บอกว่ามันเป็นไขมันชนิดที่อิ่มตัวนะคะ ดื่มก็ต้องระวังนะคะเพื่อนๆน้ำมะนาวก็ดื่มได้นะแต่น้ำมะนาวนะ carb เยอะมะนาวเนี่ย carb เยอะนะคะ ดื่มแค่พอให้ร่างกายกระชุ่มกระชวยก็พอนะคะ คราวนี้เรามาดูพวกเครื่องปรุงคีโตนะคะเพื่อนๆ เครื่องปรุงคีโตหลักๆ ก็จะมีเกลือชมพูหรือ Himalayan salt นะคะ เกลือชมพูเป็นเกลือที่มีแร่ธาตุสูง หรือว่าเป็นพวกดอกเกลือหรือว่าเกลือแกงทั่วไปก็ได้นะคะ เพราะว่าร่างกายคือคนที่กินคีโตน่ะเราต้องการเกลือเสริมเข้าไปในร่างกายนะคะ เพราะว่าเราไม่มีแป้งและน้ำตาลช่วยโอบอุ้มพวกสารอาหารแร่ธาตุต่างๆ แล้วนะเราก็ต้องกินเกลือเข้าไปเสริมนะคะ ร่างกายอย่างสังเกตว่าเพื่อนๆช่วงกินคีโตดื่มน้ำเข้าไปไม่นานเพื่อนๆก็จะปวดฉี่แล้ว หรือว่าจะเหงื่อออก แบบคือถ้าหน้าร้อนก็แบบเหงื่อออกง่ายอะไรง่ายอย่างเงี้ยเพราะว่าร่างกายเราน่ะเขาไม่เก็บกัก คือไม่มีแป้งมาช่วยเก็บกักพวกน้ำพวกอะไรในร่างกายแล้วนะ พวกแร่ธาตุต่างๆ ที่เข้าไปในร่างกายนะมันก็เลยเหมือนกับว่าเวลาเราเข้าห้องน้ำเราฉี่มันก็ออกไปแล้วนะคะ เราก็ต้องกินเกลือเสริมเข้าไป แล้วก็พวกวิตามินอะไรด้วยคือเอาไว้คุยถึงเรื่องนั้นในคลิปต่อๆไปนะคะ วันนี้เราจะคุยแค่เรื่อง basic ไปก่อนว่ากินอะไรบ้าง โอเค เครื่องปรุงคีโตนะคะ ก็จะมีเกลือชมพู เกลือทั่วๆไปธรรมดาอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ low sodium ก็ได้ด้วยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่า low sodium น่ะมันก็มีโพแทสเซียมสูงด้วยเหมือนกัน แล้วก็จะเป็นพวกซอสพริกทาบาสโก น้ำส้มที่เราใช้ปรุงก๋วยเตี๋ยวทั่วๆไปนี่ก็ใช้ได้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็น้ำปลาบางยี่ห้อ อย่างที่อเมริกามันหายากเนี่ย น้ำปลาตราปลาหมึกก็ใช้ได้นะคะ เพราะว่าเขามีน้ำตาลน่ะน้อยกว่า 1% ต่อ 1 ช้อนโต๊ะนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ซอสพริกศรีราชา ขวดที่เป็นจุกสีเขียวสูงๆ จุกสีเขียวเป็นเหมือนเจดีย์อันนั้นใช้ได้ แล้วก็วิปครีม ครีมชีส แล้วก็ซีอิ๊วก็จะเป็นยี่ห้อคิคโคเมนฝาแดงนะคะเพื่อนๆ เป็นฝาแดงเท่านั้นนะคะที่ใช้ได้ เพราะว่าอันนั้นไม่มีชูรสนะคะเพื่อนๆ แล้วก็น้ำปลาร้าที่ไม่มีชูรสไม่มีข้าวคั่ว แล้วก็ไม่มีน้ำตาลใช้ได้ แต่ถ้าอเมริกาไม่มีนะคะเพื่อนๆ เราไปดูมาทุกยี่ห้อแล้วที่อเมริกาไม่มีนะคะปลาร้าที่ไม่มีข้าวคั่วไม่มีน้ำตาลไม่มีชูรสนะคะเพื่อนๆ ในอนาคตอาจจะมีก็ได้นะ แต่ตอนนี้ยังไม่มีนะคะ สารให้ความหวานนะคะเพื่อนๆ สารให้ความหวานของชาวคีโตเราก็จะมี 3 อย่างด้วยกัน มันก็คือสตีเวียหรือว่าหญ้าหวานนะคะสตีเวียหรือว่าหญ้าหวาน ตัวที่ 2 ก็จะเป็นหล่อฮังก้วยหล่อฮังก้วยหรือ monk fruit นะคะ monk fruit monk fruit อะไรประมาณนี้ คือที่นี่ก็จะเป็นยี่ห้อ Lakanto นะคะสตีเวียนี่มีหลายแบรนด์มากเลย แต่ว่าหล่อฮังก้วยที่เราเห็นก็จะมี Lakanto นะคะ ส่วนอีกอันนึงตัวที่ 3 ก็จะเป็น erythritol erythritol ก็คือ สารให้ความหวานที่ได้เป็นน้ำตาลแอลกอฮอล์คือเป็นแอลกอฮอล์ที่สกัดได้จากพวกผลไม้บางชนิดนะคะเพื่อนๆนั่นคือ erythritol อันนี้ก็จะมีเหมือนกับว่า มี after taste แบบหวานติดลิ้นอะคือเราบอกไม่ถูกมันคือมันจะหวานติดลิ้นไปอีกสักแป๊บหนึ่งเลยนะคะเพื่อนๆ ส่วนเราตัวเราเองเนี่ยเราจะเน้นมาที่หล่อฮังก้วยหรือว่า monk fruit นะคะ แต่ว่ามันก็จะแพงที่สุดเลยแพงกว่าสารให้ความหวานตัวอื่นๆนะคะ แต่ว่าตัวอื่นๆเราก็ใช้เหมือนกันแล้วแต่งานว่าเราจะใช้ทำอะไรทำเบเกอรี่ก็จะใช้เป็นสตีเวีย กับ erythritol นะคะ แต่ว่าถ้าเราเวลาเราทำขนมปังหรือว่าปรุงก๋วยเตี๋ยวหรือปรุงอะไรเราก็จะใช้ monk fruit นะคะ มันแล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะชอบอะไรแบบไหนนะคะ โอเคค่ะ วันนี้เราคิดว่าเราพูดมาเยอะเกินไปแล้ว เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะคะ ก็คือเรามาแจกแจงให้เพื่อนๆรู้ว่าเรากินคีโตน่ะเรากินอาหารอะไรได้บ้าง ใช้เครื่องปรุงอะไรได้บ้าง แล้วก็เครื่องดื่มมีอะไรบ้างนะคะ คือ สิ่งที่เราพูดไปน่ะส่วนใหญ่แล้วจะเป็นประสบการณ์ตรงของเราก็คือเรากินคีโตมา 6 เดือนแล้ว แล้วเราก็คิดว่ามันได้ผลกับเรา แล้วก็ผลข้างเคียงที่มี side effect จากการกินคีโตเรารู้สึกว่าเราก็มีน้อยเราไม่เคยมีผื่นไม่เคยมีอาการแพ้ใด ๆนะคะ เกิดขึ้นเราก็เลยคิดว่าเออเราก็มาแชร์ประสบการณ์ของเราให้กับเพื่อนๆได้รับรู้กันนะคะว่าการกินคีโตของเราน่ะมันเรากินอะไรหรือว่าทำอะไรแบบไหนบ้างนะคะ ส่วนแอปที่ใช้ในการคำนวณว่าคือเดือนแรกเราแนะนำให้เพื่อนๆใช้แอปเลยค่ะ เพราะว่า เรายังไม่รู้คือแบบเราเกิดมาเราไม่เคยมาประมาณว่าโอ๊ยวันวันหนึ่งฉันควรจะกินอะไรกี่กรัมกี่กรัมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ปริมาณคือใหม่ๆเราชั่งตวงวัด พอเราเริ่มชำนาญเราจะรู้แล้วว่าโอ้ฉันกินประมาณเนี้ยคือหมู100กรัมประมาณนี้มันน้ำหนัก100กรัมมันประมาณเท่านี้ เราก็จะรู้แล้วว่าโอ้ต่อไปเราก็ใช้ประมาณนี้คือต่อจากนั้นแล้วเพื่อนๆไม่ต้องมาชั่งตวงวัดแล้วเราใช้วิธีประมาณเอานะคะ ก็นั่นแหละค่ะคือมันขึ้นอยู่กับความชำนาญด้วย แล้วเดี๋ยวเราก็จะชินไปเองนะคะ อย่างทุกวันนี้เราไม่ได้กังวลเลยว่าโอ๊ยถ้าออกคีโตแล้วเป็นไง เพราะเราคิดว่าเราก็มีความสุขดีกับการกินคีโต คือหมายความว่าเราก็ถ้าอยากให้น้ำหนักมันทรงๆอยู่อย่างนี้ เราก็กินให้มันใกล้เคียงกับค่า TDEE ใช่ไหมคะเพื่อนๆ อย่างช่วงไหนที่แบบกินเพลินไปหน่อยน้ำหนักเริ่มขึ้น เราก็กินให้มันน้อยกว่าค่า TDEE นะประมาณอย่างนั้นนะคะเพื่อนๆ ก็เหมือนกับว่าเราสามารถที่จะ manage ตัวเราเองได้ ถ้ามีคำถามหรือว่ามีคอมเมนต์มีคำแนะนำติชมยังไง ก็สามารถเขียนข้อความแล้วก็ฝากไว้ที่เราได้นะคะ ถ้าเรารู้เราก็อยากจะตอบหรือว่าอะไรที่อยากจะแนะนำเราเราก็ยินดีที่จะรับฟังนะคะ เพราะว่าเราก็ยังไม่ใช่เป็น ผู้รู้จริงจังเราแค่เอาประสบการณ์ของเรามาแชร์ ถ้ายังไงเดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เราจะมาพูดถึงว่าอาการข้างเคียงของคีโตหรือว่า keto flu หรือว่า สาเหตุและวิธีการแก้ไขนะคะว่า ถ้าเรามีอาการแบบนี้เราควรที่จะกินอะไรเสริมเข้าไปหรือว่าควรจะหลีกเลี่ยงยังไงอะไรประมาณอย่างนั้นนะคะเพื่อนๆ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้ายังไงวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย